ขอดีๆด้วย คลิปเก่าเหรอ
เจอจนได้ไง เป็นไง คือแบบ
ขอโทษมือมันเร็วไง
มือเราเร็วไง ทัวร์วรโชติมาลงพี่คลิปเราอ่ะเยอะเลยเนี่ย โอ้
คือเขารอมาตั้งแต่สองทุ่มอ่ะ ผมเลย
แต่เขาคุยดูโฟดีนะ <laughs> เขาคุยดูโฟดีนะเพื่อนความคุยแบบเออคุยแบบลื่นไหลดีนะ ดีนะดีนะ
คือวรโชติมันห่วงไง
ขำว่ารักสามเศร้าเราสามคน
Fuck พูดมาได้ไงว่ารักสามเศร้า
ว่าไงเพื่อน
นนท์ได้ยินผมไหมเพื่อน
ได้ยินเพื่อน
โหนนท์ผมแย่ก็ว่าเพื่อนผมมีอะไรที่ต้องต้องช่วยผมแล้วล่ะ
เป็นอะไรแล้วเพื่อน เพื่อนเป็นอะไร
นนท์ฟังผมนะผมจะเล่าอะไรให้ฟังใช่ไหมเพื่อนคือวันนั้นที่ผมบอกบอกนนท์ว่าผมอกหักใช่ไหมเพื่อนคือเรื่องที่ผมเล่าให้นนท์ฟังตอนนั้นนะว่ามันเป็นแบบแล้วแบบคือตอนนั้นนะผมบอกนนท์ว่าผมอกหักใช่ไหมแล้ววันนั้นผมคืนดีกับเขาแล้วเพื่อนคือผมผมเห็นคือเขาไปคุยกับผู้ชายคนนั้นคนเดิมเพื่อนนนท์มีอะไรที่จะแนะนำผมไหมเพื่อนว่าผมต้องทำยังไง
เขาไปคุยกับผู้ชายใหม่เหรอ
ใช่ครับนนท์
นายนายก็ไปคุยกับผู้หญิงใหม่สิ
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะนนท์เพื่อนผมแบบอยากหาวิธีออกดีๆว่าผมควรทำยังไงที่แบบไม่ต้องไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น
อ๋อ แล้วก็ต้องบอกกับเขาว่าเอิมว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะ
ว่าไงนนท์ มันไม่ดีใช่ไหมนนท์
ใช่ เดี๋ยวตกนรกมีแฟนเยอะเดี๋ยวตกนรกนะ
เฮ้นนท์
ตกนรกใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันไม่ดีใช่ไหมนนท์
ใช่แล้วเพื่อน
ผมต้องทำยังไงผมต้องบอกผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะแต่
เพื่อน
ครับว่าไงนนท์
แล้วเพื่อนกินข้าวยัง
ผมกินข้าวไม่ลงจริงๆเหมือนเดิมนนท์ที่ผมบอกว่าผมอกหักอะเพื่อน
เดี๋ยวเราไปเก็บมันให้เพื่อนลุย
ต้องกินข้าวเยอะๆนะ ไม่งั้นเป็นเป็นโรคอะไรนะ เป็นโรคเอ่ออะไรนะ เอออะไรนะโรคโรคที่เขาไม่กินข้าวแล้วเขาเจ็บท้องอ่ะ
โรคอะไรวะนนท์
โรค โรคเพาะเพาะอ่ะ
เราเข้าใจอยู่เพื่อนโรคเพาะใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไม่กินข้าวจะเป็นโรคเพาะเพาะใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
แล้วนนท์กินข้าวแล้วยังเพื่อน
เรากินแล้ว
กินกะอะไรนนท์
นี่เรากินกับมาม่าเกาหลี
มาเกาหลีเผ็ดไหมเพื่อน
เผ็ด
เผ็ดทำให้ผมลืมผู้หญิงคนนั้นได้หรือเปล่าเพื่อน
ทำได้สิ เพื่อนก็ต้องบอกเขาเดี๋ยวตกนรกนะไม่ ถ้าถ้าถ้าเขาไม่เชื่อติมบอกเตียติมติมก็บอกเขาว่า ลองลองฆ่าเขาเผื่อเขาจะตกนรกเขาจะได้รู้ เขาก็เกิดใหม่
ดีเหรอวะนนท์
ดีเขาจะได้สำนึกไง
แล้วเราไม่ติดคุกเหรอวะเพื่อน
เราไม่ติดเราก็บอกว่าเขาทำพวกเราก่อน
อ๋อนึกว่าผมจะได้เข้าไปกินหนมนะกลัวหนมนะไงเพื่อนในคุกก็ไม่กลัวอะไรหรอก
หนมนะไม่มีหรอกติมก็หนมนะคืนเลย เขาทำไม่ได้หรอกของเขาเล็กของติมใหญ่
นนท์เพื่อนรู้ได้ไงเพื่อนว่า
อะไรเพื่อน
รู้ได้ไงว่าของผมใหญ่เพื่อน
เมื่อกี้นายถอดกางเกงใน
นนท์เพื่อน
อะไร
และของนนท์ใหญ่หรือเปล่าเพื่อน
ของของเราเล็ก เพื่อนร้องไห้ทำไม
ผมร้องที่นนท์ นนท์นนท์คือผมผมอยากรู้ว่าของผมมันใหญ่ใช่ไหมของเขามันเล็กใช่ไหมเพื่อน
ไปไปถึงของหนอนน่ะหนอน
นอนเหรอเพื่อน
ใช่แล้ว
อ๋อนอนผมมันใหญ่อะของนนนนเล็กเหรอเพื่อน
ใช่แล้วเล็ก
ใช่เหรอนน
ของเราเล็ก
ดูทุกวันไหมเวลาเวลาเวลาอาบน้ำอย่างเงี้ยนนเพื่อน
เราดูถึงหามพี่จะเล็กแต่ไข่พี่น่ารัก
ว้ายจริงเหรอวะนนเพื่อน
ใช่แล้ว
ใครนนน่ารักก็ฟัก
แต่ไข่เราน่ารักนะ
ผมเชื่อนนเพื่อนผมเชื่อ
โอเค
แต่นนก็ดูทุกวันว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่ามันไม่ขึ้นเลยอะไรเหรอเพื่อน
มันมันมันขึ้นนิดเดียว
อืม
ไม่ใช่หนอนนะขนขึ้นนิดเดียว
คนขึ้นแล้วนนเพื่อนอายุเท่าไหร่อายุเก้าขวบใช่ป่ะเพื่อนปีนี้สิบใช่ปะ
ใช่ขนขึ้นแค่แค่นิดเดียวเท่าขี้เล็บ
คันไหมนนรู้สึกคันหรือยังเพื่อน
ไม่รู้สึกคัน
ยังไม่คันใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วปลายยังเป็นจรวดอยู่ไหมนนเพื่อน
ไปไม่เป็นจรวดแล้ว
ว้าว
เหมือนเหมือนฮอทดอกแล้ว เพื่อนแล้วของเพื่อนล่ะ
ครับนนท์
โอเคเพื่อนเพื่อนชอบเกาไข่แล้วเอามาดมเหรอ
ใช่ครับนนท์แต่ของของนนท์เป็นเป็นฮอทดอกแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วเกาไข่แล้วเอามาดมแต่ตอนนี้เราเป็น sigma boy แล้ว
Sigma boy แล้วใช่ไหมร้องเป็นเหรอร้องเป็นเหรอ
sigma boy sigma boy sigma boy sigma sigma boy sigma boy sigma boy
เฟี้ยวนนท์เพื่อนเฟี้ยวจัดผมร้องเป็นนะนนท์เพื่อนนนท์ฟังไหม
ฟัง
Sigma boy Sigma boy Sigma boy เฟี้ยวใช่ไหมนนท์
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ฟังบ่อยอยู่เพื่อนผมชอบนะ Sigma boy Sigma boy Sigma boy เดเดจากที่ซันเองจากที่ซันเด
เฮ้
sigma boy ใช่ไหมนนท์
แล้วก็มีคุณยายแกนนี่เต้นด้วย
มีคุณยายเตนเจนนี่ด้วยเหรอเพื่อน
ใช่แล้วก็เป็นเพลง sigma boy แล้วก็มีคุณยายแกนนี่เต้น
หรอเพื่อนนนท์เปิดกล้องได้ไหมอะเพื่อนผมอยากเห็นวะผมขอ Sigma boy อีกรอบหนึ่งได้ไหมนนท์
sigma sigma boy
Sigma boy อ่ะเดี๋ยวผมร้องให้ดีกว่า
sigma boy sigma boy
ผมร้องให้ดีกว่านนท์เดี๋ยวผมร้องให้ดีกว่าอ่ะหนึ่งสองสาม Sigma boy Sigma boy Sigma boy แดดแดดแดดที่ชนเลยกันได้กันใน sigma boy เคนนท์เพื่อนเฟี้ยวจัด แต่มีผมอยู่อย่ากัดเล็บอย่ากัดเล็บนมอย่ากัดเล็บไม่ดีไม่ดีอย่ากัดเล็บไม่ดีไม่ดีสาวที่ไหนเขาจะมองอ่ะนนท์เพื่อน
ไม่เป็นไร แต่ที่อยู่อนุบาลเราชอบกินขี้มูก เดี๋ยวตอนนี้เราไม่ชอบแล้ว
อ๋อดีแล้วนนท์สาวที่ไหนก็จะชอบคนกินขี้มูกกันนนท์เพื่อน
มันสกปรก มันสกปรก
มันสกปรกถูกพูดอีกก็ถูกอีกอะนนท์
อันนี้สติ๊กเกอร์ตีกีตาร์
ว้าวผมขอสักหนึ่งบทเพลงได้ป่ะเพื่อน
ได้เลยให้ดีดกีตาร์ด้วยเหรอ
ใช่นนท์ตั้งกล้องดีๆได้ไหมเพื่อน Let's go
ยามลมโซยโบกบวยพัดมา ไม่โซอุล่าแสนเพลิน
อ้าว
มองไปทางใดและก็แสนเพลิดเพ ดแต่ผู้หญิงทำเหมือนกูไม่มอง
ว้าย
กูจีบผู้หญิงแล้วก็เพื่อความมันถ้ากูจีบได้นั้นกูจะฟันเสียให้กูแล้วกู
อ้าว ว้าว
กูไม่รับเป็นพ่อผู้หญิงยังไม่เป็นไม่เอา
อ้าว
ผู้ชายอย่างกูดูไหมเราก็ดีแต่ผู้หญิงยังมองกูไม่เอาอีดอทออีส้นตี
อ้าว
อีนางกูไม่เอามึงหรอก
What the fuck
กูมองมึงมึงไม่มองกูและอีสัตว์อีสิ้นหมากู
โอเค
อีดอทออีม้อยผัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำกินแล้วมีพลังและอีม้อยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น
เอียต้มยำ เอียแช่เย็น
เลยเลยมาเลี้ยงเลี้ยง
เฮ้ยจบเลยเหรอร้องได้จบเลยเหรอ
เอาหัวฟาดปาก
โอเค
มีก็มีหลายคนแต่ผลยามเมื่อรู้ไม่มอง
ว้าว Let's go
โอเค
ตอนอายุเก้าขวบผมยังร้องเพลงนี้ไม่ได้เลยนนท์อันนี้นนท์ฝึกจากผมเลยเหรอเพื่อน
ใช่แล้วเห็นนายร้องเราร้องตาม
เฟี้ยวมากเลยนนท์เพื่อนผมชอบมากเลยผมรักเองมากๆเลยนะนนท์เพื่อน
เราท่องเราท่องเลขภาษาอังกฤษถึงสามสิบได้ด้วยนะ
จริงเหรอวะนนท์
ได้
ผมก่อนผมก่อนผมขอก่อน
เราเราเราท่องเป็นแบบ first second third แล้วก็ fourth fifth นะ เอองั้นท่องแบบ one เลยเราก่อนนะ one
Two
three
four
five
six
seven
eight
nine
ten
eleven
thirty
ไม่ใช่ twelve
นนนนไปกอไก่ดีกว่าเพื่อนผม
โอเค
ผมไม่ค่อยเก่งเลขเท่าไหร่แต่เองกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ใช่ไหมเพื่อน
ได้ก็เอ้ยโกไก่ขอไข่อยู่ในลาวขอปวกขอ
เอ้า
เราขอควายเข้านา
เอ้า โอเค
ขอคนขึงขังคนละคันขั้นขา
โอเคไอ้ไอ้นนท์เพื่อน
กูใจกล้า
คอละครังอะไรนะนนท์
คนละคังขั้นขา งอคูใจกล้า
อ้า
งองาน
งอเลยนะ
งอคูใจกล้า
งอคูโอเค
ใจกล้าจอจานไซดีจอถุงตีนะ
ไอ้นนท์ไปเลยนะจัดจานอะไรนะเพื่อน
จอจาน <coughs> อะไรนะวันเอ้ยอะไรนะโกเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอควายขอเราขอควันเข้านาขอคนขืนขานทรคันขั้นขาของูใจกล้าจอจานใจดีเขานำโทหน้าเขาพระพุทธเจ้าเดินท่องแล้วเน้นไม่มองโยเด็กต้องนิมนต์ตัวเต่าหลังทุทอถุงแบผลทอทหารอดทนทอถึงตอนนี้อยู่ทอละมุโทหน้าเขาทอพุทธเจ้าเดินย่อง
ไอ้ทำไมมึงตอบหน้าครับ
มันไม่มองมาเด็กตั้งนิมนต์ตัวเต่าหลังตุงทอถุงแบผลทอทหารอดทนทอถุงทนนี่ยมทอละมุนโทหน้าเขาพระเจ้าเดินย่อง
เอ้า โอเค
เราเน้นไม่มอง
โอเค
เด็กตัวนิมนต์ตัวเต่าหลังตุงทอถุงแบผลทอทหารอดทนเอาในเขาเนี่ยหมดเขานำมุนโทหน้าค่ะพระเข้าเดินห้องเอาเน้นไม่
โอเค
เด็กต้นนิมนต์ตัวเต่าหลังตุงทอถุงแบผลทอทหารอด
เอ้า
เพื่อน
ทอนามุนโทต่อเลย
เพื่อนตัวตัว ตัวที่ต่อทอนามุนโทคือตัวอะไรนะ
โอเคนนท์ โอเค กอไก่ถึงหอนฮูกน่าจะไม่ได้ว่ะนนท์
นะโมโหหน้าขาวทอผู้เข้ายืนยกนอนีนไม่มองนอเด็กต้นนิมนต์ทอเต่าหลังดูทอทุงแบฝนทอทหารอดทนทอทุงโทนิยมทอละมุนโทหน้าขาว
น้องเพื่อนไม่ได้จบตอนไหนวะ ไอ้กอไก่
ไม่โทษโทษ
อ๋อมันจะจบแล้วเหรอ
ทอทหาร ทอทหารแล้วก็อะไรต่อเหรอทอทหาร
มันจะจบแล้วใช่ปะ ทอทอนามุนโทหน้าขาว ทอทหารเดินย่องดอเด็กไม่มองไงนนท์
จุไม่ไหวแล้ว
อ๋อทอทางทอทหารเดินย่องโนเด็กไม่มองทอทงคนนิยมทอแล้ว
อ่ะ ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่